สวัสดีครับมาพบกับผมหรั่งพระนครนะครับพอดีวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่าเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับเป็นเรื่องราวของโลกในเรือนจำที่ผมเนี่ยเคยพบเจอมานะครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้ผมเนี่ยได้รู้สึกและได้คิดว่า โลกในเรือนจำเนี่ยบางครั้งเนี่ย เราก็ไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของเพื่อนผมคนหนึ่งนะฮะที่เสียชีวิตไป ในเรือนจำนะครับเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์สำหรับคนที่เกเรคนที่ใช้ชีวิตเป็นซามูไรคนที่ใช้ชีวิตเป็นเหมือนกับนักเลงที่อยู่ในคุกนะครับเส้นทางพวกนี้นะครับมันมีแต่เสียกับเสียสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นอยู่ที่เรือนจำหนึ่งนะครับผมไม่ขออนุญาตเออผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ ตัวบุคคลทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าจะเรียกนายกนายขอเอาแล้วกันนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นอยู่ที่เรือนจำหนึ่งนะครับเรือนจำแห่งหนึ่งนะครับ เหตุการณ์เนี่ยมันเนื่องจากว่านายกเนี่ยย้ายมาจากเรือนจำบางขวางนายกเนี่ยเป็นเพื่อนผมเองนะฮะเรามารู้จักกันที่เรือนจำแห่งนี้นายกเนี่ยจัดว่าอยู่ในชั้นซามูไรนะครับของเรือนจำบางขวางนะครับมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทจนตัวเองขึ้นมาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกของคนคุกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ถูกย้ายเรือนจำมาที่เรือนจำแห่งนี้แล้วมาเจอกับผมนะนายกกับผมก็รู้จักกันเป็นเพื่อนกันเขาเป็นคนต่างจังหวัดนะครับเขาเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเอาจริงนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันอยู่กินกันด้วยกันเสร็จแล้วเนี่ย เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงนี้ฮะ นายกเนี่ยก็ไปมีเรื่องกับบ้านของนายขอนะครับไปมีเรื่องของบ้านของนายขอเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกันมีการแทงกันนะครับตอนนี้พอมันเกิดการทะเลาะวิวาท ใช้อาวุธ เสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จับทุกคนนะครับเหมือนกับควบคุมระงับเหตุแต่ว่าไม่มีใครเสียชีวิตนะครับนายกเนี่ยที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยเขาเนี่ยไปแทงเด็กคนหนึ่งนะครับที่เป็นบ้านของนายขอนะครับก็มีถูกแทงด้วยอาวุธเหล็กแหลมแต่อาจจะไม่ได้เป็นแผลมากมายเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ระงับเหตุเพราะว่ามันเกิดจากการทะเลาะกันระหว่างบ้านใหญ่ทั้งสองบ้านมันก็จะหึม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 กันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ระงับเหตุนะครับและเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมองเกมแบบนี้นะครับในตอนนั้นผมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย น่าจะคิดผิดหรือเปล่าหรือไม่รู้นะลองฟังดูนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยจับนายกเนี่ยกับตัวพ่อบ้านของ นายขอเนี่ยที่เป็นพ่อบ้านนะฮะเป็นพ่อบ้านของบ้านที่นายกเนี่ยไปทะเลาะวิวาทด้วยใช้เหล็กไล่แทงนะครับจับทั้งสองคนเนี่ยมาใส่ตวนคู่นะครับใส่ตวนที่เหมือนกับขาติดกันทั้งสองคนให้เป็นเหมือนกับปาต้องโกนะและจับย้ายแดนไปทั้งสองคนเลยนะครับจับย้ายแดนไปทั้งสองคน ไปอยู่อีกแดนหนึ่งนะครับในช่วงระยะเวลานั้นเองนะที่ทั้งสองคนเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันเป็นโจทย์กันนะครับต้องอยู่ด้วยกัน นายขอเนี่ยโกรธและก็เครียดแค้นนายกอมากเพราะว่าไป ไล่แทงบ้านของเขาและยังไม่ได้เกิดการแก้กันนะครับมันก็คงจะเป็นการผูกใจเจ็บแต่ว่าเจ้าที่จับเขาทั้งสองคนเนี่ยใส่ตัวด้วยกันหมายความว่าเวลาเขานอนต้องนอนด้วยกันเวลาเขากินข้าวต้องนั่งกินด้วยกันเวลาเขาเนี่ยไปเข้าห้องน้ำทำธุรกิจส่วนตัวต้องไปด้วยกันสมมตินายก ไปอุจจาระนายขอต้องยืนเฝ้า หรือนายขอไปอุจจาระนายกต้องยืนเฝ้าหรือนายขอจะไปทำอะไรแล้วแต่จะเดินไปไหนนายกจะต้องถูกลากไปด้วย ใช้ระยะเวลาแบบนี้ในการใส่ตัวด้วยกันประมาณสามเดือน ในช่วงสามเดือนนี้จากความเครียดแค้นนะครับนายกกับนายขอเนี่ยเขาก็พูดคุยกันสนิทสนมกันนู่นนี่นั่น จนดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ ความเครียดแค้นของนายขอเนี่ยและการที่นายกไปทำร้ายเนี่ยมันหมดสิ้นเรียบร้อยแล้วเป็นเพื่อนกันเพราะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน จนมาถึงวันที่ เจ้าหน้าที่ปลดตวนครบกำหนดถอดตวนนะครับอ่ะครบกำหนดถอดตวนนายขอกับนายกก็ถูกถอดตวนแยกออกไป นายกเนี่ยที่เป็นต้นเรื่องที่บอกเป็นเพื่อนผมเนี่ยที่ไปไล่ทะเลาะวิวาทแทงเขาเนี่ยเขาก็อยู่ในแดนนี้อย่างอุ่นใจเพราะรู้สึกว่ามันไม่มีโจทย์เขาก็มีชื่อมีเสียงนายขอที่เป็นโจทย์เขาที่ใส่ตัวคู่กันก็เป็นเพื่อนกันเขาก็ไม่ได้คิดอะไร ในอดีตนะครับเรือนจำเนี่ยมันจะมีใต้ถุนเรือนนอนนะครับใต้ถุนเรือนนอน ใต้ถุนเรือนนอนเนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะมีทีวีเครื่องหนึ่งนะครับทีวีเครื่องหนึ่งให้กับกลุ่มนักโทษเนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเวลา นักโทษลงจากเรือนนอนเรือนนอนมาเนี่ยไม่ต้องทำงานเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันหยุดงานนะครับก็จะมีนักโทษมากมายนะครับที่จะไปเอาผ้าห่มมาปูที่ใต้ถุนเรือนนอน หลายๆกลุ่มหลายๆบ้านมาปูนอนกันเพื่อจะนอนดูทีวีนะครับเพื่อผ่อนคลายมีความบันเทิงในชีวิตเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์นายกเพื่อนผมก็เช่นกันครับเขาก็ไปเอาผ้าเนี่ยผ้าห่มเนี่ยมาปูนะแล้วก็นอนดูทีวีแบบไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่มีไม่มีอะไรอยู่ในโซนประสาทความหวาดระแวงนะครับก็นอนดูทีวีไปแบบนี้ แต่ นายขอเนี่ย ที่ทำเป็นว่าเป็นเพื่อนสนิทกับนายกที่เคยทะเลาะกันมาใส่ตัวด้วยกันเนี่ย เขาทำทีเป็นทำให้นายกเนี่ยตายใจตลอดระยะสามเดือนที่อยู่กินด้วยกันโดยการใส่ตัวด้วยกันแต่เขาเก็บความเครียดแค้นไว้อยู่ท่านผู้ชมครับ โลกในเรือนจำเนี่ยมันจะมีมุมหนึ่งนะฮะมุมที่ทางเรือนจำแต่ละแดนเนี่ยนะฮะจะทำเป็นที่ออกกำลังกายที่ออกกำลังกายตรงนี้หมายความว่าจะมีพวกดัมเบลนะฮะหรือจะเป็นพวกดัมเบลลูกใหญ่ดัมเบลลูกตุ้มเนี่ยที่นักโทษด้วยกันเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตขึ้นมาโดยใช้ปูนนะครับมาทำมาหล่อนะครับเหมือนกับเห็นดัมเบลที่เรายกไหมฮะ แต่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นลูกปูนกลมๆนะครับหรือบางทีที่เรายกแบบนี้นะฮะนะฮะในเรือนจำเนี่ยเขาจะทำเป็นลูกปูนนะฝั่งซ้ายเป็นลูกปูนฝั่งขวาเป็นลูกปูนเพื่อออกกำลังกายซึ่งกันและกันมันไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เป็นเหมือนโลกข้างนอกก็ใช้ทำกันขึ้นมาใช้ปูนนะปูนเนี่ยปูนซีเมนต์เนี่ยทำกันขึ้นมา นายขอเนี่ยพอเห็นทีว่านายกอตายใจแล้วและนอนดูทีวีอยู่เนี่ยนายขอเนี่ยไปเอาดัมเบลนะครับดัมเบลที่ยกแบบนี้ฮะลูกนึงประมาณสิบกว่าโลฮะที่เป็นลูกปูนเนี่ย ใส่ไว้ในถังสีนะครับ ถังสีเนี่ยโลกในเรือนจำจะฮิตมากเอาไว้เก็บของเอาไว้ซักผ้านะถังสีที่เราเห็นถังใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับสีขาวเนี่ยจะฮิตมากนะครับนายกเนี่ย ไอ้นายขอเนี่ยก็ไปเอาดัมเบลเนี่ยใส่ถังสีนะครับแล้วก็เดินเข้ามาใต้ถุนเรือนนอนเนี่ยถ้านายขอเนี่ยถือดัมเบลขึ้นมาโดดๆเดินเข้ามาเนี่ย โลกในเรือนจำเนี่ยคนมันอยู่เยอะบ้านของนายกก็เยอะเขาก็จะเห็นใช่ไหมเฮ้ยถือลูกปูนมาอาจจะมีเรื่องกันต้องเอามาทุบใครแน่เลยเป็นแบบนี้นายขอฉลาดมากฮะเอาลูกปูนดัมเบลเนี่ยไอ้ดัมเบลลูกปูนเนี่ยใส่ในถังสีแล้วก็หิ้วมาเหมือนกับขายของไม่มีอะไรปกติเดินมาเดินมาเห็นนายกที่นอนดูทีวีอยู่นะฮะ นายขอทำไงรู้ไหมครับ หยิบลูกดัมเบลตัวนี้นะฮะขึ้นมา ทุบที่หัวนายก ทันทีแตกตายทันทีเลยครับ เรื่องราวนี้นะครับมันทำให้ผมเนี่ย เรียนรู้อย่างหนึ่งในโลกของคนคุกว่า มันมีแต่ความโหดร้ายโคมความน่ากลัว มันไว้ใจใครไม่ได้เลย นายกเนี่ย ถูกฆ่าตายโดยลักษณะเผลอใจเพราะเขาไม่คิดว่านายขอที่เป็นโจทย์กับเขาเนี่ย จะมาแก้แค้นเขาทั้งที่ตลอดระยะที่ใส่ตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันแล้วเราให้อภัยกันแล้วเราดีกันแล้วเรากินอยู่ด้วยกันแล้ว นี่แหละครับคุกเนี่ยโรคในเรือนจำเนี่ยมันไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับยิ่งคุณเป็นโจทย์กันทะเลาะกันเนี่ย มันมีแต่เสียกับเสียถ้านายขอเนี่ยทำร้ายนายกอทุบดัมเบลแล้วเขาไม่เสียชีวิตเนี่ยนายขอก็ตายนะอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะนายกอเขาก็เอานายขอจนเสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับงั้นโลกในเรือนจำเนี่ยมันมีความโหดร้ายความป่าเถื่อนอย่างมากมายนะครับเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์สอนใจผมว่าบางครั้งเนี่ยโลกในเรือนจำเนี่ยเราไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับงั้นโลกในเรือนจำมีแต่ความโหดร้ายและทำให้บุคคลต่างๆเนี่ยเกิดความก้าวร้าวมากเกินไปนะครับบางคนถูกกระทำนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าถูกทุบถูกตีถูกตบถูกด้านจนเกิดความเครียดแค้นพอได้พ้นโทษออกมาเนี่ยมันก็มาระบายออกสู่สังคมนะครับเหมือนคล้ายๆว่าเขาเนี่ยไปรับความรุนแรง ไปรับความเอารัดเอาเปรียบไปรับความไม่ดีอย่างมากมายในพฤติกรรมของการใช้ความรุนแรงจนเขาเนี่ยเหมือนกลายเป็นคนที่เครียดแค้นเก็บเอาไว้อยู่ในคุกฉันทำอะไรไม่ได้พอฉันได้พ้นโทษมาฉันเลยมาปลดปล่อยกับคนทั่วๆไปนะครับงั้นเรื่องราวในเรือนจำเนี่ยมันมีเรื่องราวความโหดร้ายป่าเถื่อนอย่างมากมายวันนี้นะครับ อยากจะบอกน้องๆหรือหลายๆคนว่าถ้าคุณยังใช้ชีวิตที่มันสุ่มเสี่ยงอยู่เนี่ย ถอยออกมาครับนะฮะคุณไม่รู้อนาคตหรอกคุณอย่าคิดว่ามีเงินฉันจะไม่ติดคุกมีเงินฉันจะอยู่คุกสบายเอาไหมล่ะครับคุณมีเงินร้อยล้านแต่ไปนอนคุกสิบปียี่สิบปีฮะสบายแบบนั้นเอาไหมฮะกับสบายแบบมีอิสรภาพอยู่ในโลกภายนอกอันไหนดีกว่ากัน ผมเลือกสบายแบบมีอิสรภาพอยู่ในโลกภายนอกนะครับต่อให้วันนี้เนี่ยผมจะมีข้าวเปล่านะครับกินด้วยน้ำปลานะครับแต่ผมมีอิสรภาพที่อยากจะทำอะไรก็ได้อยู่ในโลกภายนอกดีกว่าผมไปกินพิซซ่ากินหมูหัน อยู่ในคุกสูญสิ้นอิสรภาพนะครับอันนี้คือเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวที่ผมมาเล่าให้ฟังนะครับและเดี๋ยวรอติดตามผมก็จะอ่านหนังสือเสียงนะครับความลับในคุกชื่อหนังสือให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่านได้อ่านนะครับแล้วก็ฝากติดตามการเชิญแขกของผมอีกหลายๆคนหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังบ้างฟังเพื่อความบันเทิงสิ่งไหนมีสาระรับไปสิ่งไหนไม่ไม่มีสาระไม่ได้เรื่องปล่อยผ่านไปขอบคุณมากครับ